เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องของการขายโมเดลนะครับอย่างเว็บไซต์ Cgtrader นะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอเกริ่นนำก่อนว่าคือเดี๋ยวนี้ มันจะมีพวกอาชีพนะครับใหม่ๆกำเนิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพขายภาพออนไลน์นะครับขายผ่าน Shutterstock นะครับ adobestock istock freepik หรืออะไรก็ตามนะครับที่ท่านเป็น contributor อยู่ไอเดียนะครับก็จะประมาณว่าเรามีภาพอยู่นะครับแทนที่เราจะปล่อยภาพที่เรามีนะครับทิ้งเอาไว้เฉยๆนะครับสู้เราเอาไปฝากไว้ฝากพื้นที่ของเขาเอาไว้นะครับส่งเพื่อขายนะครับสร้างรายได้กลับมาให้เรานะครับแทนที่ภาพมันจะอยู่ในเครื่องเราเฉยๆเราก็ทำการส่งขายไปซะอันนั้นก็จะเป็นส่วนของการขายภาพออนไลน์แต่วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับมันจะเป็นเรื่องของการขายภาพออนไลน์ด้วยในรูปแบบสามมิติรวมถึงนะครับการขายโมเดลนะครับอย่างเว็บไซต์ขายโมเดลซึ่งอยากจะบอกว่านะครับมันดีมากๆเลยนะครับก็คือเราสามารถส่งได้ทั้งเว็บขายภาพออนไลน์หนึ่งครับสองก็คือนะครับเราสามารถส่งโมเดลไปขายได้ด้วยนะครับเพราะว่าที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับก็คือการขายภาพในรูปแบบสามมิติรวมถึงการขายนะครับ ทรี ดี model เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างนะครับจากของผมที่เคยทำนะครับส่งขายไปยังเว็บขายภาพออนไลน์คือตัวงานของผมนะครับมันจะเป็นงานลักษณะนะครับงานสามมิตินะครับก็คือขึ้นจากโปรแกรม Blender เป็นหลักนะครับซึ่งโปรแกรม Blender ครับก็เป็นโปรแกรมฟรีนะครับสามารถใช้งานได้อย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกรูปแบบเลยเดี๋ยวลองมาดูภาพของผมกันนะครับอ่ะอย่างตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นภาพเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการออมเงินนะครับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับนี่นะครับอันนี้ผมจะทำเป็น ทรี ดี model เก็บไว้ก่อนแล้วก็เอา ทรี ดี model เนี้ยมาเรียบเรียงมาสร้างเนื้อหาใหม่นะครับก็จะได้เนื้อหาประมาณนี้สามารถนะครับส่งยังตลาดขายภาพออนไลน์อย่างพวก Shutterstock Microstock ทั่วไปได้เลยซึ่งข้อดีของงานลักษณะนี้นะครับคือมันจะค่อนข้างแตกต่างจากงานภาพถ่ายก็คือพวกนี้เราสามารถสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดได้จากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับไม่จำเป็นต้องไปหาบ้านจริงๆไม่จำเป็นต้องไปหา prop พวกเหรียญนะครับหรือต้นไม้พวกนี้มาใช้คือทุกอย่างเราสร้างเองหมดโดยลักษณะงานของผมนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับมันจะไม่ได้ยากอะไรมากเลยคือเราจะขายคอนเทนต์ขายสิ่งที่เราจะสื่อออกไปเป็นหลักนะครับอย่างพวกนี้ผมก็ขายกับเรื่องของการเงินได้ขายพวกบ้านขายพวกธนาคารพวกนี้ถ้าเกิดเขาสนใจนะครับเนื้อหามันตรงกับที่เขาอยากได้เขาก็แค่มาซื้อภาพของเรานะครับผ่านทางเว็บไซต์ไป ลองดูตัวอย่างไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตว่าผมจะทำเนื้อหาที่มันค่อนข้างง่ายไม่ได้ซับซ้อนนะครับสื่อตรงไปตรงมานะครับในเรื่องของการออมเงินเป็นหลัก แบบนี้ก็มีฝักบัวนะครับเราค่อยๆลดน้ำเราค่อยๆลงทุนไปนะครับการขายภาพของเราก็เช่นกันครับเราก็สร้างพอร์ตของเราขึ้นมาค่อยๆนะครับอัปโหลดงานไปในพอร์ตของเรา อ่าผมก็เปลี่ยนเนื้อหานะครับสลับไปสลับมาแบบนี้อาจจะสื่อในเรื่องของการลงทุนพวกอสังหา แบบนี้อาจจะเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายทางการเงินนะครับอ่าได้เช่นกัน นะครับซึ่งแบบนี้มันจะยากช่วงแรกคือการที่เราฝึกโปรแกรมนะครับอันนี้เราต้องใช้เวลานานหน่อยอาจจะสักประมาณเดือนสองเดือนเพื่อฝึกแต่หลังจากนั้นนะครับเรามี skill ในการทำโมเดลแล้วจัดแสง render พวกนี้เราจะทำมันได้ค่อนข้างง่ายคืออย่างผมเนี้ยก็จะมี step ในการสร้าง object ขึ้นมาก่อนเก็บ object ไว้นะครับเป็นเหมือนห้องสมุดเราก็เก็บเอาไว้เรื่อยๆสุดท้ายนะครับเรามีของเยอะแล้วเราก็แค่เอาของของเราที่เรามีแบบเนี้ย เอามาสร้างเป็นเนื้อหาใหม่ซึ่งเนื้อหาพวกนี้มันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของเนื้อหานะครับแต่ว่าเรายังใช้ object เดิมได้อยู่เอามาเรียงใหม่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าที่ผมอยากจะมาแนะนำจริงๆในวันนี้นะครับคือเรื่องของการขายโมเดลอย่างเว็บไซต์ต่างๆคือนอกจากที่เราขายภาพได้แล้วเนี้ยเรายังสามารถส่งโมเดลไปขายได้ด้วยเท่ากับว่าเราจะได้สองต่อนะครับคือหนึ่งเราขายภาพอย่างเว็บไซต์ขายภาพออนไลน์สองนะครับเรามี asset model เยอะมากแบบนี้เราสามารถเอาโมเดลพวกนี้นะครับไปขายยังเว็บไซต์ขายโมเดลได้เช่นกันแล้วในเว็บไซต์ขายโมเดลนี้มันก็จะมีข้อดีของเขานะครับที่มันแตกต่างจากเว็บไซต์ขายภาพออนไลน์ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคในเว็บไซต์ขายโมเดลที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับคือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า cgtrader dot com นะครับเพราะผมคิดว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับตัวผมเองครับเพิ่งสมัครไปแค่สองเดือนนะสองเดือนนี้ผมอัปโหลดน้อยมากผมแค่ลองอัปโหลดเข้าไปนะครับดูว่าตลาดของมันเป็นยังไงแต่ว่าผลตอบรับมันค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเรามาให้ดูกันก่อนที่จะไปดูนะครับว่าผลตอบรับเป็นยังไงผมจะให้ดูว่าเว็บไซต์พวกนี้สามารถขายอะไรได้บ้างมันสามารถนะครับขายได้ทุกอย่างนะครับที่เป็น ทรี ดี model คือหมายถึงทุกอย่างจริงๆนะครับถ้าเกิดเรามีไอเดียหรือเรารู้ว่าโมเดลแบบไหนนะครับมันน่าจะเป็นที่ต้องการของตลาดเราสามารถส่งไปขายได้เลยนะครับมันจะมีทั้งโมเดลนะครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆพวกนี้นะครับโมเดลที่ใช้เกี่ยวกับพวกงานเกมนะครับงานเกมงานแอนิเมชันนะครับงานพวก Character Design นะครับพวกนี้คือตลาดมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับตลาดก็จะเป็นตลาดเชิงอุตสาหกรรมตลาดเกมตลาดการ์ตูนตลาดพวกภาพยนตร์นะครับแอนิเมชันต่างๆพวกนี้เขาก็สามารถนะครับลดขั้นตอนในการทำงานสามารถลดเวลาครับในการทำงานได้โดยการมาซื้อโมเดลของเรานะครับแล้วก็เอาไปใช้ทำงานต่ออย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า specialist ก็คือมันจะเป็นตลาดเฉพาะทางนะครับคืออย่างตัว Microstock Shutterstock พวกนี้จะเป็นตลาดที่เหมาะกับพวก Content Creator หรือคนที่ต้องการเอาภาพเราไปแล้วสามารถใช้ได้เลยแต่อย่างตัวที่เป็นเว็บขายโมเดลเนี้ยจะเป็น specialist จะเป็น niche market คือตลาดเฉพาะทางก็คือเขาจะซื้อโมเดลของเรานะครับแล้วเอาไปปรับแต่งใช้งานต่อนะครับในอนาคตอ่ะดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับมีโมเดลส้วมนะครับโมเดลที่เป็น realistic อย่างเงี้ยโมเดลพวกอุตสาหกรรมรถนะครับพวกนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันใช้เวลานะครับในการทำค่อนข้างนานอ่ะโมเดลหุ่นยนต์ครับ character design ต่างๆพวกนี้สรุปให้ชัดเจนเลยนะครับคือเราขายได้ทุกรูปแบบอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของพวกเว็บไซต์ขายโมเดลนะครับ ขอย้อนกลับมาตรงนี้ของผมนะครับ สมมุติว่าเนี้ยเราทำส่งขายพวกเว็บไซต์ขายภาพออนไลน์แล้ว แต่ว่าเรามีโมเดลเก็บไว้อยู่นะครับ หลักการเดียวกันเลยครับ เราไม่อยากเก็บโมเดลไว้เฉยๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เราสามารถเอาโมเดลพวกนี้กลับไปส่งขายยังเว็บขายโมเดลได้ด้วยเช่นกัน เราก็จะได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับโมเดลรูปแบบอื่นๆที่ผมได้มีการทำเอาไว้นะครับ อ่ะ อย่างตัวผมเองเนี้ยสามารถทำ character ได้นะ ผมก็สามารถเอา character พวกนี้ของผมที่เคยทำมาผมทำนะครับ พวกขายภาพออนไลน์ด้วย แล้วแทนที่จะเก็บ character นะครับ ให้มันอยู่เฉยๆ สู้เรานะครับ เอาไปขายดีกว่า เราก็จะได้รายได้อีกทางหนึ่งประมาณนี้นะครับ อ่ะ อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ ผมก็มีการทำภาพประกอบนะครับ ส่งขายเว็บขายภาพออนไลน์ แล้วเราก็มีโมเดลไวรัสเพิ่มมาอีก พวกนี้ผมก็ส่งไปเว็บขายโมเดลได้เช่นกัน งาน character ต่างๆ ที่ผมทำมานะครับ พวกนี้สามารถส่งได้หมดเลยใครถนัดอะไรนะครับ ก็ให้ทำงานลักษณะนั้นส่งไปนะครับ เพราะว่าตลาดค่อนข้างกว้างครับ ใครถนัดปั้น character ก็ส่ง character ใครถนัดปั้นหุ่นยนต์ก็ลองทำหุ่นยนต์ส่งนะครับ ใครถนัดทำ prop ทำพวกข้าวของพวกต้นไม้พวกอะไรพวกนี้ก็ส่งได้หมดเลยนะครับ ถ้าเรามั่นใจนะครับว่าเราโดดเด่นกว่าคนอื่น งานของเราค่อนข้างมี signature ที่ชัดเจนนะครับ เราอาจจะปั้น character นะครับเหมือนกันแต่ว่า character ของเรามันโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขามันก็มีโอกาสขายได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหนึ่งความเจ๋งนะครับของเว็บไซต์ขายโมเดล เดี๋ยวลองดูดีๆนะครับ คือมันสามารถนะครับตั้งราคาเองได้ สังเกตดูนะครับ แต่ละชิ้นนะครับ ราคาจะไม่เท่ากัน อันนี้นะครับคือสิ่งที่ผมแบบชอบแล้วก็ค่อนข้างประทับใจเกี่ยวกับเว็บขายโมเดลนะครับ คือถ้าเรานะครับทำงานที่มีคุณภาพสูง งานที่มันใช้เวลานะครับในการ craft detail พวกนี้แต่ถ้ามันเอาไปถูกขายในราคาที่มันไม่สมเหตุสมผลอะแบบเนี้ย ผมก็เหมือนไม่ค่อยอยากขายเท่าไหร่อะแต่ว่าเว็บนี้เขากำหนดให้เราสามารถตั้งราคาเองได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องลองดูว่างานของเรานะครับคุณภาพมันอยู่ในเกณฑ์ไหน ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่างานคุณดีมาก ตลาดต้องการไม่มีใครทำได้ ตั้งราคาสูงๆไว้เลย แต่ถ้าเกิดเราทำงานแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้มี detail อะไรเยอะ อันนี้เราก็ตั้งราคาถูกๆก็ได้ครับ มันก็มีโอกาสทั้งสองอย่างนะครับ ก็ต้องลองดูตลาดด้วย ทีนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเรื่องของรายได้ครับ ผมเพิ่งสมัครไปแค่สองเดือนนะครับรายได้อาจจะไม่เยอะมาก คือช่วงต้นนะครับผมอัพงานแบบน้อยมาก เดือนแรกนะครับผมอัพไปประมาณ สามสี่ ชิ้นเองครับ เป็น character ง่ายๆ คือแค่อยากรู้ว่า เอ้ย เราสามารถอัพโหลดขายได้ไหมแค่นั้นเอง ไม่คิดว่าจะขายออกด้วย แต่ว่าคือสองเดือนผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ ตัวรายได้ของผมให้ดู อ่ะ อันนี้นะครับเป็นรายได้แค่สองเดือนเท่านั้นนะครับ ก็คือสองเดือนนี้นะครับที่มันมีรายได้เข้ามา คือสองเดือนได้มาสี่สิบเหรียญนะ มันผมถือว่าเป็นอะไรที่แบบ โอเคผมเซอร์ไพรส์แล้ว เพราะว่ามันไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำ เพราะว่างานที่ทำอัพไปครับ ผมแบบทำแบบน้อยมากเลย ก็เลยเริ่มมองเห็นโอกาสว่า อืมมันน่าจะไปต่อได้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ยังมีโมเดลอีกหลายชิ้นเลยที่ยังไม่ได้ทำการอัปโหลดไปนะครับ ส่วนเรื่องนะครับ ส่วนแบ่งถือว่าโคตรแฟร์ถือว่าแฟร์สุดๆแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู โอเค นี่คือส่วนแบ่งรายได้ครับ คืองานผมเป็นงานลักษณะง่ายๆ น่ารักนะครับ ผมตั้งราคาแบบไม่แพงเลย ผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ แปด เหรียญนะครับ แทบจะทุกชิ้นเลย ประมาณ สามสี่ ชิ้นนะครับ แล้วส่วนแบ่งที่เราได้ครับ คือเซอร์ไพรส์มาก เขาให้ส่วนแบ่งเรานะครับ ที่เป็น artist เขาให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามันค่อนข้างแฟร์นะครับ แล้วก็เหมือนมันทำให้เราแบบเห็นโอกาสนะครับ คือจาก แปด เหรียญตอนแรกนะครับ เราก็ได้มาประมาณ ห้า เหรียญกว่าๆ ผมถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เพราะส่วนตัวผมก็ทำอะไรพวกนี้เป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว เราก็แค่โอเค อันไหนเราอัพได้เราก็อัพไป แล้วมันก็มีผลลัพธ์คือรายได้กลับมา แบบนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะแฟร์กับ artist ด้วยคือเขาให้ส่วนแบ่งเราค่อนข้างเยอะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีความสามารถนะครับในการทำ three D ในการขึ้นโมเดลนะครับ อาจจะไม่ต้องทำโมเดลซับซ้อนมากก็ได้ครับ คือพยายามหาจุดเด่นในงานของตัวเองให้ได้ ใครมองเห็นโอกาสมองเห็นช่องทางนะครับ ก็ลองเข้ามาศึกษาตัวพวกเว็บขายโมเดลดู ส่วนคนที่ทำงานขายภาพออนไลน์นะครับ ก็ช่วงนี้มันก็อาจจะมีข่าวดีบ้างไม่ดีบ้างก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกระจายความเสี่ยงลองหาช่องทางใหม่ๆนะครับ แล้วศึกษาดูผมเชื่อว่าในโลกนี้มันยังมี Marketplace ตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมายครับ ที่เราอาจจะรู้จักเราอาจจะไม่รู้จักนะครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้าเกิดผมไปเจอ Marketplace หรือผมไปเจอช่องทางดีๆนะครับ ที่สามารถช่วยให้ Artist อย่างพวกเราเนี้ยมีรายได้ขึ้นมาได้เนี้ยก็อยากจะช่วยนะครับ สุดท้ายใครชอบคลิปนี้นะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจการกดแชร์กดไลค์ได้นะครับ เพื่อผมนะครับจะได้มีโอกาสทำเนื้อหาดีๆนะครับ มาแชร์ให้ทุกคนได้ดูอีก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ